สวัสดีครับนักเรียนผมครูนะครับครูสุริยาเหรียญทองครับ มาพบกันอีกแล้วครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่2ครับการสร้างสมรรถภาพครับ เรารู้จักตนเองแล้วนะครับในหน่วยที่1นะครับเรารู้จัก นะครับการสร้างสมรรถภาพ ของเราบ้างในหน่วยที่2นี่คือการรู้จักผู้อื่นนะครับแต่เรียนในหัวข้อนะครับการสร้างสมรรถภาพกับผู้อื่นนะครับ สาระสำคัญครับพฤติกรรมนะครับทางเพศเน้นการแสดงออกของพฤติกรรมทางเพศที่เหมาะสมกับเพศและวัยครับแต่ในเชิงจิตวิทยาว่าอิทธิพลของฮอร์โมนเพศในวัยรุ่นทำให้มีพลังงานทางเพศมาก เกิดแรงขับทางเพศ ทำให้วัยรุ่นสนใจกับปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมทางเพศของตนเองมากขึ้นเช่น การเกิดการแข็งตัวของอวัยวะเพศ การมีประจำเดือน มีความอยากรู้อยากเห็นตื่นเต้นกล้ากลัว และอาจจะ ทดลองทำพฤติกรรมทางเพศเพื่อเป็นการปลดปล่อยพลังงาน ทางเพศที่มีอยู่มากเช่นการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง เมื่อการปรับตัวและวางตัวให้เหมาะสมกับเพศของตน วัยรุ่นสามารถควบคุมการจัดการกับอารมณ์ทางเพศได้อย่างปลอดภัยและมีความรับผิดชอบอีกทั้งสามารถหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่มีผลต่อพฤติกรรมทางเพศตระหนัก ในคุณค่าแห่งตน อย่างมีศักดิ์ศรีและสง่างาม นะครับสาระสำคัญครับของหน่วยการเรียนรู้ ที่2นี้นะครับ1มีความหมายและความสำคัญของมนุษยสัมพันธ์นะครับ2องค์ประกอบในการสร้างมนุษยสัมพันธ์3หลักการสร้างมนุษยสัมพันธ์ครับ4คุณลักษณะของบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น นะครับ5ความขัดแย้งและการจัดการ กับ ความขัดแย้งครับนะครับ เรามาดูครับองค์ประกอบในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ครับมีอะไรบ้างครับ การรับรู้การตีความหรือการเข้าใจสิ่งต่างๆตามประสบการณ์เห็นไหมครับ ความเชื่อต้องมี ทัศนคติมีไหมมีค่านิยมต้องมีครับ นะครับ3ครับหลักการสร้างมนุษยสัมพันธ์การสร้างบ้างนะครับ ทำได้จากอะไรบ้างการใช้จิตวิทยา เราต้องมีครับผม การใช้มนุษยสัมพันธ์ในการทำงานและการลงชีวิตอย่าง มีความสุข การใช้มนุษยสัมพันธ์สำหรับผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานหรือผู้บริหารเห็นไหมครับ การมีมนุษยสัมพันธ์บนพื้นของธรรมะครับ ต้องมีนะครับ กระบวนการสร้างมนุษยสัมพันธ์ครับมีอะไรบ้างครับการศึกษาด้วยตนเองจากผู้อื่นและสิ่งแวดล้อม นะครับเรียนรู้เรื่องนิสัยบุคลิกภาพของตนเองครับรวมถึงของผู้อื่นนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆว่ามีปัจจัยอะไรที่เราเรียนรู้บ้างนะครับ การศึกษาสภาพวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นมีไหมครับมีท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นหมู่บ้านตามหมู่บ้านตำบลนะครับอำเภอจังหวัดนะครับมันก็ไล่ไปสุดท้ายก็ระดับประเทศ นะครับ การปรับปรุงตัวเองครับ เพื่อให้เหมาะสมกับสังคมและสภาพแวดล้อมนะครับการนำหลักและวิธีการสร้างมนุษยสัมพันธ์ไปใช้ในชีวิตจริง เรียนแล้วไปใช้ไหม นะครับรับรู้ แล้วไปใช้หรือเปล่า และใช้อย่างถูกต้องหรือเปล่านี่ต้องมีคำถามกับตัวเองนะครับ คุณลักษณะของบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นครับ มีกิริยามารยาทเรียบร้อยมีสัมมาคารวะนี่ครับเราจะ ได้รับ สิ่งดีๆกับคนอื่นเราต้องทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นก่อนเราทำก่อนเราถึงได้รับนะครับ มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นเปิดใจกว้าง มีความกระตือรือร้น มีความรับผิดชอบต่อการทำงาน พยายามปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอครับ นะครับ การสร้างมนุษยสัมพันธ์ในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นครับเราทำได้เลยบ้างการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นนะครับการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี นะครับเป็นผู้นำที่ดีด้วยผู้ตามที่ดีด้วยนะครับ การสร้างมนุษยสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆครับ การสร้างมนุษยสัมพันธ์กับผู้บังคับบัญชาได้แก่อะไรครับเรียนรู้บุคลิก และลักษณะนิสัยของผู้บังคับบัญชาครับ เราสมมติว่าเราทำงานแล้วหัวหน้างานเราเป็นคนแบบไหนนิสัยใจคอท่านเป็นยังไงเราต้องเรียนรู้ด้วยนะครับ ควบคุมอารมณ์ อันนี้สำคัญ อย่าถือว่าอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ นะครับต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้ด้วยนะครับอันนี้สำคัญตั้งใจทำงานอย่างเต็มความสามารถ เรามีความสามารถขนาดไหนครับเราต้องทำให้เต็มความสามารถของเราและ ไขว่ คว้าหาความรู้ตลอดเวลา นะครับปฏิบัติตนให้เป็นที่ไว้วางใจไม่หยิบเล็กขโมยน้อย ไม่เอาของคนอื่นเป็นของตนเองนะครับไม่ว่าทำงานที่ไหนครับความไว้วางใจหรือความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ ทุกสถานที่อยากรับอยากให้คุณทำงานแน่นอน นะครับทุกสถานที่เลย การสร้างมนุษยสัมพันธ์กับผู้ใต้บังคับบัญชาได้แก่ครับอย่างที่บอกไปขั้นต้นแล้วครับควบคุมอารมณ์มีความยุติธรรมไม่ลำเอียง เห็นไหมครับ ไม่จับผิด นี่ครับถ้า เราเป็นหัวหน้าเขาแล้วเราต้องสร้างอะไรให้กับลูกน้องคือตัวเราเองนะครับย้อนกลับมาตัวเองเราควบคุมอารมณ์ก่อนมีความยุติธรรมครับไม่ใช่รักคนนี้ ไม่ชอบคนนี้ อะไรอย่างนี้ไม่ได้ครับในเมื่อเราเป็นหัวหน้าคนแล้วสิ่งสำคัญครับในการเป็นหัวหน้าคนคุณต้องฟังลูกน้องบ้าง นะครับ อย่าไปฟังแต่คนอื่นที่ไม่ใช่หน่วยงานของตนเองถ้าเราเป็นหัวหน้างานนะครับเราต้องมีความชัดเจนไม่จับผิดครับ สื่อสารชัดเจน ไม่ใช่พูด ไม่รู้เรื่อง นะครับแล้วก็ไป ถามลูกน้องตัวเองไม่ใช่นะครับให้กำลังใจครับ เป็นสิ่งสำคัญไหมดีครับ ทำดี ก็ให้กำลังใจทำไม่ดีก็ให้กำลังใจครับอย่าไปดุด่าว่าเตือนมาก นะครับ ดูแลทุกสุขนะครับ ผู้ใต้บังคับบัญชาอันนี้ถ้าเราเป็นลูกน้องบ้าง เราก็ต้องดูแลท่านบ้างครับวันนี้ท่านกินข้าวหรือยังถามท่านท่านหน่อยครับ ท่านไปเที่ยวไหนมาบ้างท่านพักผ่อนบ้างหรือเปล่านะถามทุกสุข ดิบกันครับ ใช้คนเหมาะสมกับงานอันนี้สำคัญ อย่าใช้งาน ให้ไปเท่ากับคนนะครับต้องเอาคนนะครับที่เหมาะสมกับงาน นะครับเปิดโอกาสให้ผู้ใต้บังคับบัญชาครับได้พัฒนาตนเองและก้าวไปนะครับคือฟังท่านบ้างครับบางทีท่านได้รับความสื่อสารจากที่ใดมาท่านก็เอามาสื่อสารกับเราเราก็ต้องฟังครับถ้าเราเป็นลูกน้องเขา หรือเรามีผู้บังคับบัญชาเราต้องฟังก่อน นะครับ ยกย่องชมเชยให้รางวัลให้ความเป็นธรรมอันนี้ถ้าเราเป็นหัวหน้างาน แต่ไม่ใช่ชมจนเกินไป ชมจน ไม่ว่ากล่าวตักเตือนอะไรสักอย่างเลยไม่ได้ครับ พอสมควรนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีด้วย นะครับเราเป็นหัวหน้าคนงานแล้วเป็นหัวหน้าเขาแล้วหรือเป็นลูกน้องเขาเป็นลูกน้องก็ทำแบบอย่างที่ดีได้นะครับไม่ใช่ว่าจะมองแต่หัวหน้าอย่างเดียว นะครับก็ต้อง ตามหลักตามเกณฑ์ นั่นคือสิ่งที่สร้าง ความสัมพันธ์ มันสร้างได้หลายอย่างครับไม่จำเป็นจะต้องเอาทฤษฎีมาตั้งอ่าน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 แล้ว การสร้างความสัมพันธ์ผมบอกนะครับนักเรียนให้อะไรกับ เขาจะให้เราตอบยกมือไหว้ สวัสดีครับ เขาก็ต้องตอบรับ นักเรียนมีน้ำใจ อันนี้ครูสุมจะสอนเลยนะครับวิไลครูสุมเนี่ยผมยอมรับเลยว่า เราจะสอนให้เด็กนักศึกษามีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับ มารยาทนี่ต้องมี ลูกครูสุมสวัสดีครับลูกครูสุมสวัสดีค่ะเดี๋ยวนักเรียนจะได้พูดคุย ได้ใช้ คำพูดแบบที่ครูพูดไป นะครับ ลักเล็กขโมยน้อยไม่มีห้าม นะครับ พวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดครับนักเรียนถ้าเรามีระเบียบวินัยตนเองครับแน่นอน ผลสุดท้ายครับจุดปลายทางนักเรียน เรียนอาชีวะ เรียนวิทยาลัยอาชีวศึกษาโกสุมเทคโนโลยีแล้วต้องมีงานทำ 100% ทุกคน นั่นคือคอนเซ็ปต์แต่นักเรียนต้องมีสิ่งเหล่านี้ด้วยไม่ใช่เรียนแต่เพศวิถีศึกษา เรียนภาษาไทยเรียนอังกฤษต้องไขว่คว้าเพราะอนาคตข้างหน้านักเรียนต้องเจอแน่ๆครับภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเขียนให้ถูกต้อง เขียนให้อ่านออก อย่างนี้เป็นต้น นะครับฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ จงยอมรับ ในตนเองก่อน นะครับว่าเราทำได้อย่าพูดว่าเหนื่อยไม่อยากทำเอาไว้ก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยทำอย่าพูดครับทำเลย นะครับทำดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันเราทำก่อนเราทำไม่ดีเราก็ปรับปรุง นะครับแต่ถ้ามันดีอยู่แล้วก็คุณก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนักเรียนนักศึกษาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มีมารยาทดีเป็นศรีแก่ตัวเองครับ ของเราก็อยู่ในสถานะที่ดีแล้ว นะครับเรามีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นแล้วนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยดูดีด้วย นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ช่วยให้ มีความสัมพันธ์ นะครับมีความต้องการต่างๆที่คล้ายกัน ที่ โอเค จากคนรอบข้าง และคนอื่นที่ได้พบเจอในชีวิต บุคคลเหล่านี้มักจะเป็นครูที่ดี สำหรับเราเสมอ การเรียนรู้ วิชาการพัฒนาสัมพันธภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็น การที่เรามีสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่นนั้นเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ สนใจในสิ่งใหม่ๆได้เรียนรู้ ในเรื่องใหม่ๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถดำรงชีวิต ได้อย่างมีความสุข และอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างสบาย สุดท้ายนี้ วอฝากไว้ จำได้ไหมครับสัปดาห์ที่แล้วผมฝาก อะไรนักเรียนไว้แล้วผมบอกว่าผมจะมีใบงานให้นักเรียนของเขียนมาใช่ไหมครับตอบมา ฉะนั้น ในสัปดาห์นี้ เราเรียนเรื่องการสัมพันธภาพการสร้างสัมพันธภาพให้กับบุคคลอื่น ฉะนั้น โจทย์ที่นักเรียนต้องไปทำครับ สร้างสัมพันธภาพในครอบครัวของเราครับ ให้ดีก่อน คุณพ่อคุณแม่เรา เราไปสร้างยังไงครับต้องมีวิธีการคิดครับ ให้คำปรึกษาได้ ให้คำปรึกษาแล้วต้องลงมือปฏิบัติด้วยครับ ไม่ใช่เอาแต่ทฤษฎีไป ทำให้มันอยู่ในใจครับ เอาในใจเราทำเอาออกมาปฏิบัติด้านนอก มันจะเป็นผลดีกับนักเรียนนะครับ โอเคครับ การเรียนการสอนวันนี้ ก็ผ่านพ้นไปเดี๋ยวเผื่อนักเรียน นอกเหนือจากวิชาครูแล้ว อย่าทำเป็นน้ำเต็มแก้วเหมือนเดิมครับเก็บตักตวงเอาไว้ นะครับ พบกันใหม่ครับในสัปดาห์หน้าครับ ครูอ๊อกครูสุริยะเหรียญทองสวัสดีครับ